กี่ทุ่ม
<laughs> กี่ทุ่ม แม่ไม่เจอกันนานเลยเนาะไม่เจอกันนานเลย
เจอกันทุกวันค่ะครูคะ
โอ้คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานเลยเนี่ยเนาะ
เจอกันทุกวันค่ะ
ไม่เจอกันนานหน้าตาเปลี่ยนไปกันเยอะเลยนะครับเนี่ย
เจอกันทุกวันเลยค่ะครูคะ
เจอกันทุกวันเลยใช่ไหมเนาะ
ปล่อยให้เด็กๆไปพักบ้างเถิด
ก็หน้ากลมบล็อกเหมือนเดิมนะ
เนาะ
หน้ากลมบล็อกเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอเพื่อนสัก2 ปีก่อนนะครับนะ ไม่ต้องห่วง
เมื่อไหร่จะจบ
2 นาทีหรือเปล่าคะ
วันนี้ถึง3 ทุ่มนะครับก็รอได้เนาะ
หนูอยากขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอเพื่อนสักชั่วโมงนึงเลยวันนี้นะครับเนาะ12 คนแล้ว
คุณลูกหนูหลับก่อนนะ
งั้นหนูขอดูอะไรไปก่อน
เมื่อกี้ก็ลืมดูด้วยว่ามีกี่คนเนาะเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆสัก2 ชั่วโมงแล้วกันนะครับเนาะ เวลาเยอะวันนี้
สีคัน
<laughs> โอ้
เด็ก
ทรงตัวไม่อยู่ต้องเกาะเก้าอี้เลยนะครับเนาะสแตมอ้าว12
เลยเหรอ
เรา
คนแล้วอ้าวต่อแล้วนะครับเนาะต่อแล้วแป๊บนึงนะครับ ไหนเอ่ย
มี13คน
นะครับ นี่เลยเนาะอ้าวถึง เหตุการณ์นี้แล้วนะครับเด็กๆเนาะอ้าวเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเนาะก็นั่งสมาธินะครับตอนนี้ยังเป็นเจ้าชายอยู่ยังไม่ออกบวชนะครับนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้านะครับเด็กๆจำให้ดีนะครับเนาะนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้านะครับอันนี้หนังสือในเนื้อหาในหนังสือไม่มีนะครับเนาะ ครูก็เสริมเข้าไปให้นะครับเนาะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยสิทธัตถะเนี่ยก็นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้านะครับนะอ้าวเหตุการณ์ต่อมานะครับเหตุการณ์ต่อมาก็อภิเษกสมรสแล้วนะครับอภิเษกสมรสแล้วนะเจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ย อภิเษกสมรสแปลว่าอะไรเอ่ยไหนเช็คเสียงที่หลับกันหรือยังอ้าวอภิเษกสมรส
แต่งงาน
แต่งงานนะครับเจ้าชายสิทธัตถะของเราก็เข้าพิธีแต่งงานแล้วนะมีเจ้าสาวนะครับเนาะก็คืออภิเษกสมรสนะครับกับเจ้าหญิงยโสธรา
เอาไม่รู้ รู้แต่ไฟพระ
นะ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพิมพานะครับเนาะ
หนูรู้แต่ พระอภัยมุนี
ทีนี้
กุมภา
เหตุการณ์ต่อไปนะครับ ถ้าใครเปิดหนังสือตามดูอยู่นี่เปิดไปหน้าที่4นะครับนะเป็นเหตุการณ์ต่อกันนะครับเนาะต่อมาเนี่ยนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย
อันนี้หนูรู้ที่หนูเรียนตั้งแต่
ก็พบ
อยู่อนุบาล
เรียนตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอเนาะอันนี้ก็ได้เรียนกับครูไปตอนแรกๆเหมือนกันนะครับเนาะ นะเอ้าเจ้าชาย
หนูเรียนกับแม่ชี
เจ้าชายสิทธัตถะนะครับก็พบเทวทูตสี่นะครับ
หนูอยากเรียน ยาโต้
และการออกผนวดนะครับออกผนวดคือออกบวชนั่นเองนะครับอ้าวเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่นะครับเทวทูตสี่ก็คือ
ยาโต้คุณ
คนแก่ คนเจ็บ คนตายนะครับแล้วก็นักบวชนะครับเนาะทำให้เห็นความทุกข์นะครับนะ จึงตัดสินพระทัยออกผนวดนะครับ ออกผนวดก็คือออกบวชนั่นเองนะครับเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์นะครับเนาะไม่อยากจะเจอความทุกข์แล้วนะครับ ก็เลยออกบวชนะครับเนาะอ้าว เหตุการณ์ต่อมานะครับเหตุการณ์นี้นะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ออกบวชนะครับแล้วก็ค้นหา ทางแห่งการดับทุกข์นะครับเนาะค้นหาทางแห่งการดับทุกข์เนาะ ก็ทรงบำเพ็ญเพียรนะครับเนาะด้วยการทรมานร่างกายนะเช่นอดอาหาร กลั้นลมหายใจเข้าออกนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเนาะจึงเปลี่ยนวิธีไปบำเพ็ญภาวนาด้วยการนั่งสมาธินะครับ เด็กๆต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้นะครับตอนแรก เจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ยเนาะก็ออกบวชแล้วก็ บำเพ็ญเพียรนะครับด้วยการทรมานร่างกายอดอาหารอะไรแบบนี้กลั้นลมหายใจนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ยังไม่เจอหนทางแห่งการดับทุกข์เนาะยิ่งทรมานร่างกายตัวเองเนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดเป็นไงครับเกิดความทุกข์เนาะเมื่อเกิดความทุกข์เนี่ยก็ไม่บรรลุไม่สำเร็จสักทีนะครับนะจึงเปลี่ยนไปบำเพ็ญภาวนาด้วยการนั่งสมาธินะครับ มาดูนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ เมื่อนั่งสมาธินะครับเนาะ จนค้นพบแล้วเนี่ยนะก็มาถึงนี่เลยเหตุการณ์ การตรัสรู้นะครับซึ่งเป็นการเหตุการณ์ที่โอ้สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะใน
รู้
พุทธประวัตินะครับเนาะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ตรัสรู้นะครับเมื่อวันขึ้น15ค่ำ เดือน 6นะครับ
เดือน
หลังจาก
สู
ประสูติแล้วเนี่ย35 ปีนะครับหลังจากเกิดมาแล้ว35 ปีเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็สามารถตรัสรู้นะครับเนาะก็คือพบหนทางแห่งการดับทุกข์ได้นั่นเองนะครับเนาะที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับเนาะณกรุงราชคฤห์นะครับ โดยได้ค้นพบหลักธรรมนะครับอริยสัจสี่นะครับเนาะก็คือหนทางแห่งการ
ด้านบน
พ้นทุกข์ดับทุกข์นั่นเองนะครับ เนาะ ทีนี้นะครับ ก็ถึงเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์สุดท้ายของในเนื้อหาหน้าที่4นี้นะครับเนาะก็คือปรินิพพานนะครับเนาะปรินิพพานก็คือการ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสียชีวิตนะครับหรือว่า ตายนั่นเองนะครับเนาะเราจะใช้คำว่าปรินิพพานนะครับนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ปรินิพพานนะครับเมื่อ วันขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับที่ใต้ต้นสาละนะครับณกรุงกุสินารานะปัจจุบันเนี่ยนะอยู่ในประเทศอินเดียนะครับเอารู้จักประเทศอินเดียกันหรือเปล่าเอ่ย
รู้จัก
เนาะอ้าว
รู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมอ้าวดีมากเลยนะครับอ้าวไปต่อนะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะครับอ๋อลืมบอกไปพอพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยเนาะปีพุทธศักราชนะครับหรือพศเนี่ยก็เริ่มนับหนึ่งเลยนะครับเนาะเริ่มนับหนึ่งนะครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับเนาะก็เริ่มนับหนึ่งครับ ปรินิพพานได้1ปีนะครับก็นับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็นับมา 2,564 ปีแล้วนะครับเนาะอ้าวไปต่อนะครับ อ้าวถึง นี่แล้วนะครับเนาะอ้าวงานนะครับงานอันนี้ก็เป็น ให้เด็กๆได้ทบทวนเนื้อหาที่ เราเรียนเรื่องพุทธประวัติไปกันเมื่อกี้นะครับเนาะอ้าว ก็คือนะครับ อันนี้อยู่ในหน้าที่7นะครับเนาะ ก็คือให้เราเนี่ยนำอักษรบนข้อความเหตุการณ์ในพุทธประวัติเนี่ยมาเติมให้ตรงกับภาพที่กำหนดนะครับและตอบคำถามเนาะมาดูนะครับมีอะไรบ้างมีกขคงจนะครับเอามาดูที่ ข้อกอกันก่อนนะครับข้อกอกันก่อนเนาะพร้อมรูปภาพเลยก็ได้นะครับ อ้าวเจ้าชายสิทธัตถะนั่งสมาธิใต้ต้นว่าอ้าวคิดว่าเป็นภาพไหนเนาะเดี๋ยว นึกไว้ในใจก่อนนะครับเนาะ ขอไข่นะครับอ้าวเจ้าชายสิทธัตถะนะครับพบเทวทูตสี่นะครับเนาะพบเทวทูตสี่นะครับก็คือการแก่การเจ็บการตายแล้วก็นักบวชนะครับเนาะอ้าว สามนะครับเจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสนะครับอภิเษกสมรสก็คือการ แต่งงานนะครับ
แต่งงาน
คอควายเมื่อกี้นะครับต่อไปงองูงองูเนาะเจ้าชายสิทธัตถะนะครับบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับเนาะก็คือการทรมานตัวเองเนาะการทรมานตัวเองนะครับอ้าวดูภาพไว้ก่อนนะครับว่าข้อไหนเนาะอ้าวต่อไปเหตุการณ์จอจานนะครับเหตุการณ์จอจานเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับเนาะภาพไหนนะ
บอกแล้ว
ดูไว้ก่อนนะครับดูไว้ก่อนนะครับอ้าวทีนี้มาดู รูปภาพนะครับรูปภาพ ภาพนี้เลยเนาะภาพนี้เลยนะครับ ภาพนี้ชืบอ้าว ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ไหนเอ่ยกอไก่ขอไข่คอควายงอจานอ้าว ภาพเหตุการณ์ไหนนะครับโอ้หลับไปหรือยังเอ่ย
กอไก่ค่ะ
อ้าวกอไก่ใช่ไหมเอ่ยอ้าวกอไก่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับเนาะอ้าวเก่งมากนะครับ ตบมือให้ตัวเอง100 ล้านทีโอ้ยดังเยอะเกินไปนะครับเนาะเดี๋ยว ตบทั้งวันก็ไม่เสร็จนะครับเนาะอ้าวมาดูภาพนี้นะครับภาพนี้อ้าวเป็นภาพของการอภิเษก
พิเศษ
สมรสใช่ไหมอ้าวเนาะ
ก็ไหน คอ
ไก่ ค่ะ
อันไหนเอ่ย
คอควายคอควายค่ะ
ตัวอะไร คอควายนะครับคอควายเก่งมากนะครับเนาะอ้าวอันนี้นะครับภาพนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ไหนเอ่ย
ไป
เหตุการณ์ว่าอ้าวขอไข่นะครับอ้าวเก่งมากเลยนะครับ
จริงๆจริงๆมันยัง้เปิดอยู่
โอ อ้าว ต่อไปภาพนี้นะครับภาพ
18 อ่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ไหนเอ่ย
จะ
เอาที่ไหนพี่ปุ๊กร้องจะ
เก่งมากนะครับอ๋อมีคนตอบถูกแว่วๆมาแล้วก็คือ
จะรู้จอจาน
จอจานนะครับอ้าวเหตุการณ์จอจานก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้นั่นเองครับ ต่อไปภาพสุดท้ายอันไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย
งองูค่ะ
งูนะครับเจ้าชายสิทธัตถะบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับเนาะ ทุกขกิริยานะครับก็คือ
ครูทุกหนูไม่ต้องแก้อะไรเลยหนูทำถูกหมดเลย
เองนะครับอ้าวเก่งมากตบมือ เหลืออีก20 กว่าหน้านะครับเหลือ20 กว่าหน้าเนาะ โอ้ยกุมหัวเลยนะครับ อ้าวแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ อ้าวโอเค
ที่
วันนี้ก็
ความอีกอ่ะ
จบแล
อ้าว้
วนะครับ
โอ้ ทำไมหนูไม่เห็นหน้าหนูเลยอ่ะ
จบแล้ ว แม่ตั้งใจเรียนกันมากเลย
ครูทุกทำไมหนูไม่เห็นหน้าหนูเลยอะคะ
หยุดหนึ่ง เลยนะครับ พรุ่งนี้ให้หยุดเลยนะครับพรุ่งนี้ไม่
ครูทุก
เรียนการสอนนะครับอ๋ออ้าว
ครูทุกเห็นหน้าหนูไหมอะหนูไม่เห็นหน้าหนูเลยอะ
ไม่เห็นแน่
ดีใจมากเลย
อยู่สแตมอ่ะตอมอยู่ข้างสแตมอ่ะ
ไหนสี่บ้านก็จะตอบ
แต่หนูไม่เห็นหน้าตัวเองด้วย
โอ้โหช่วยไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วหนูจะไปด่ายังไง
ก็ไม่เห็นหน้าตัวเองเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแคปให้ดูเดี๋ยวแคปให้ดูเอ้าทำหน้า น่ากลัวหน่อยทำหน้าน่ากลัว3 วิ1 2 3อ้าว บางคนหนูอยู่นิ่งๆก็น่ากลัวอยู่
หนูไม่เห็นตัวเองอ่ะ
ครูให้ดูหน่อย
อ้าว วันนี้หมดแล้วนะครับเนาะอ้าวพักผ่อนกันได้นะครับ
เหมือนแบบช็อกไปเลย
แล้ว
ทำสมองให้ปลอด
บ๊ายบายแล้ว
แล้วอ่ะ
วันแล้ววัน
บ๊ายบาย
เสาร์ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะครูบ๊ายบายเพิ่งจะเห็นหนูตอนนี้เนี่ย
โอ้ย บ๊ายบายจะแดมสอง
เพิ่งจะเห็นหนูในตอนนี้ครู สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ